เด็กๆแม่เกิดมาแม่ว่าตกน้ำตายแล้วอ่ะ ตกน้ำตั้งแต่3 ขวบ
ตอนเด็ก
จ้ะไม่รู้ตัวเองตกแม่เขาบอกเราบอกว่า
อ๋อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตกน้ำแล้วยังไงคะแม่
ตกน้ำมีคนช่วยขึ้น
ค่ะ
ยังไม่ตาย
ครับ
ตกไปอยู่ในสระ
สลบไหมแม่
ไม่รู้ก็แม่เล่าให้ฟัง
ไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่รู้ก็ว่าเขาบอกว่าตกน้ำแล้ว
แต่ไม่ตาย
ตายลมหนึ่งแล้วก็ว่านะแม่ก็ว่า
อ๋อตายเขาเรียกว่าตายแล้วฟื้น คุณแม่ผมหอมตกน้ำแต่ไม่ตาย
โอ้
อันตรง
อาจจะหมดสติไปนิดนึงนะแม่เนาะ
กำลังจะเป็นใหม่ไหม
ค่ะ
จ้ะมันแบบว่าที่มันออก
ตรงนั้นแหละ
มันก็จับใหม่อีกเนี่ย
จับใหม่อีกแล้ว
แม่ลองม้วนขึ้นสิครับ ลองม้วนขึ้นข้างบนสิ
ม้วนเก็บ
เป็นยังไง
ตัวยาว
ม้วนม้วนแบบสวยๆ
เวลาจะเดินทางไปข้างนอก
เวลา
ใส่อย่างนี้เลย
เราจะไปงานไปอะไร
งั้นเนี่ยไปงาน
แล้วก็แม่จะเสียบเข้าอย่างนี้
เสียบ
อ๋อจะมีที่เสียบเข้าอย่างนั้น
ปรับ
อันนี้เป็นหมวกเลยเนาะ
แท้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
เวลาจะไปไหนแม่จะเดินแล้วมันติดดินแล้วก็นั่งก็มันติดดินนะก็เลยแม่เสียบไว้เงี้ย
ครับ
พันไว้
ไหนแม่ลองเอาลงอีกทีหนึ่งสิครับ ลอง
ทีนี้
นี่ม้วน
หมอนนี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นห่วงว่าข้างหน้าจะมีหมอนให้ไหม
โอ้เออโอ้อย่างนี้เองถ้าลงก็ไม่ยากเนาะ
เออ
ถ้าลงก็ไม่ยาก
ก็ถ้าเอายางเอาอะไรมัดอะมันจะเจ็บหัว
ครับ
ค่ะ
ไม่ให้มัด
ครับ
เขาให้ปล่อยแบบธรรมชาติเนาะ
ให้ปล่อยแบบธรรมชาติ
ครับ
ก็เวลาเราจะมัดอะไรก็มันจะปวดหนัง
ตัวเลขเจ๊
ขอดูตัวเลขอีกทีว่างั้น
แม่ย้ำตัวเลขให้ FC ดูนะคะเผื่อท่านไหนที่ดูแล้วมีโชคลาภค่ะแม่
มาทีหลัง
นิ่งๆก่อนนะคะ
ก็คือเลข
ค่ะ
นั่นน่ะดีขึ้น
057
ค่ะ
แล้วก็80แล้วก็
6
7
โหปีพศด้วยนะครับเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตาม
ขอบคุณดูคนดู800คนครับขอบคุณมาก900คน
ขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แม่คะ
หลักๆ
หนูอยากจะถามว่าคำว่ามีเจ้าของแม่ผมหอม มันแปลว่าอะไรอะคะแม่
มีเจ้าของ
คำว่ามีเจ้าของอะค่ะ
เขา มีเขาเฝ้าเขาจะดูแลไปไหนเขาจะไปรักษา
มันเหมือนมีผู้ติดตาม
มันเหมือนมีองค์อะไรเงี้ยนะ
หมายความว่าเวลาคือแม่เนี่ยตั้งแต่แม่เริ่มไว้ผมยาวเนี่ย คือแม่มีเจ้าของละ แม่จะทำอะไรทุกอย่างเนี่ย ต้องขึ้นอยู่กับองค์ที่มารักษาแม่ใช่ไหม
จ้ะเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
เขาจะนุ่งขาวผมขาว
ค่ะ ค่ะ
ผมเขาก็ขาวเขาบอกว่าให้แม่แต่งครูเอา
ให้แต่งครู
เออก็เลยทีแรกแม่ก็ไม่เชื่อหรอก พอมันเจ็บ แม่เจ็บตัวไม่สบายก็เลยแต่งครูเอาก็เลยมาสบายอยู่ทุกวันนี้
ตอนแรกไม่ได้แต่งครู ก็อยู่
ไม่เอา
อยู่ไม่ดีอยู่ไม่สบายเลย หลังจากแต่งครูแม่ ขึ้นขันครูนี่ยังไงแม่
ขันห้าขันแปด
ขันห้าขันแปด
จ้ะเนี่ยดอกเนี่ยพุทธ
ดอกพุธ
ใส่ไปในเขาเรียกอะไร
ค่ะ
คัน
กล้วยคัน
ในออกกลวยกลวย
ใส่ไปหยัดไปแม่ก็เอาผ้าขาว
ค่ะ
เงิน12 บาท
ค่ะ
แล้วก็ใส่แล้วก็ไหว้เขากราบไหว้ขอเขาให้ไปไหนเขารักษาแม่ไปกรุงเทพเนาะตอนนั้นน่ะ
ค่ะแม่
มอมลนเขาพาไปไปหลายคนอยู่
ค่ะ
กรุงเทพนะรถชน
รถชนแล้วเป็นไงแม่
ชนอยู่บ้านสนวนสังขะนะ
ค่ะ
ชนนะไม่เป็นอะไรรถนะมันนิ่งอยู่เลยอะมันถ้ารถตกถนนน่ะ ตายหมดเลยไม่รู้
ค่ะ
ถนนสูงเท่าไอ้ตรงน้ำตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
สูงนี่มันชนวัว ตายไอ้วัวก็ตายคาที่หักสองขา
ค่ะ
คนอยู่ในรถไม่เป็นไร
คนอยู่ในรถเป็นไรที่นี่ยายคนนั้นเขาว่าอุ้ยใครดวงแข็งนะเขาว่า
ค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลย รถบุกข้างหน้าหน่อยเดียวอ่ะ บุกไอ้ตรงไอ้พัดลมมันหมุนอ่ะ
ตอนที่ตอนชนนะแม่ได้พูดอะไรไหม
ไม่ได้พูดแม่นั่งข้างหลัง
ไม่พูดกับร่างที่มาอยู่
ไม่ได้พูดเลยก็ตกใจเนาะ
กับ แม่อะไร อ๋อ
ตกใจมากมันเย็นแล้วอ่ะ
แต่
เจ้าของ
รู้ว่าเจ้าของผมนี่ต้องช่วยแม่อยู่แล้วเนาะ
ก็นั่งไปหลายคนน่ะ รถนะมันนิ่งอยู่เลย มันเหมือนเบรกเลยอ่ะ ชนนะอู้ตกใจพูดไม่ออกเลยแม่น่ะ
แล้วยังไงแม่อยู่ดีๆตั้งแต่ผมไว้ผมยาวนี่ได้ตัวเลขได้โชค
ได้
มาบ่อยไหม
มาถูกทีละ10 บาท20
อ๋อ ถ้าแม่ซื้อ
ไม่ได้ ซื้อ
แม่จะถูกทีละ10 20เพราะแม่ไม่ค่อยซื้อ แต่บอกคนอื่นได้ใช่ไหมคะ
บอกคนอื่นได้ ซื้อมั่งไม่ซื้อมั่งงี้นะ
แสดงว่าโชคนี่ต้องบอกกับคนอื่น
จ้ะ
หรือไม่ท่านไหนที่ดูในตอนนี้เนาะที่ติดตามก็ฝาก FC ดูเนาะเผื่อท่านจะมีโชคใช่ไหมคะแม่
บอกให้คนอื่นซื้อให้จ้า
เนาะ
FC
ถ้างั้นก็
ซื้อเองไม่ค่อยถูกเลย
นั่นแหละ คนที่ให้เลขนี่คือซื้อเองไม่ได้
จ้ะ
ค่ะ
มันเป็นคลั่ม
เขาไม่ให้ซื้อจ้ะเขาไม่ให้ซื้อ
อืม
ก็อยากได้เนาะ
ก็อยากได้
แม่
ให้คนอื่นเขาซื้อให้ครับ
คนอื่น
เอาอย่างนี้
ให้ลูกให้อะไรซื้อให้ก็ได้
ก็เดี๋ยวยังไงค่อย
อืม
อยากทำบุญกับแม่ก็ได้
จ้ะ
สำหรับงวดนี้แม่ทิ้งท้ายตัวเลขให้ FC อีกครั้งหน่อยค่ะ
จ้ะ
ตัวไหนแม่
ไม่ชอบไอ้80
ชอบ80
อันนี้เลขชอบ
ไม่ชอบ
ความฝันแม่
ความฝันก็เลยนั่นน่ะ0 057
057 แล้วก็ 80
แล้วก็บ้านเลขที่ 67 ด้วย
บ้านเลขที่
67
67นะแม่เนาะ
เดี๋ยวนะครับ แม่ผมหอมบอกเบอร์โทรให้กับ FC เนาะ
จ้ะ
จำได้ไหม
เบอร์โทรแม่
จำได้ 095
095
095 นะครับ
11
11
11
66
66
897
897 ย้ำอีกครั้งค่ะ
095
095
11
11
66
66
897
897เอาพี่น้องตัวเลขเพิ่นก็บอกแล้วผู้ใดอยากโชคอยากหมานก็ซื้อเอาเด้อ
คนเด้อ
นะแม่เนาะ อ่ะขอให้ FC มีโชคด้วยนะแม่นะ
ครับผม
รวยเฮงปังๆนะครับ
ขอบคุณครับผม
ก็ให้ FC
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
รวยๆนะ
ไลฟ์สดนะครับแอดก็คงจะได้ขออนุญาตนะครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะ
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของแม่ผมหอมนะคะท่านผู้ชมความฝัน 057 เลขชอบ 80 นะคะ บ้านเลขที่ 67 นะคะค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชมที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก 3251 S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ